รีวิวนะครับHonda ADV นะฮะ150นะฮะ ชิวหน้านะฮะ สีสโมกนะครับ ลองนะครับผม ไฟหน้านะสีสโมกเหมือนกันนะฮะ ไฟหรี่บนนะสโมก นี่นะครับ ซ้ายขวานะฮะ ไฟเลี้ยวนะฮะสโมกนะ ซ้ายขวานะครับ ไฟท้ายนะฮะสโมกเหมือนกันนะฮะ ลองนะเครื่องนะครับผม ไฟเลี้ยวนะฮะสโมกนะฮะสโมกรอบคันนะฮะคันนี้ กล้องกุญแจนะฮะ เคปล่านะดำแดงนะครับ โอเคครับเรียบร้อย